Again, I see it again. We're bringing this back to life.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กอดฟ้านะ ก็วันนี้ผมมา เล่น Roblox map SCP Containment Breach Obby ไม่อ่านได้ยัง โอเคทุกคนถือว่าผมมาเล่นแบบ SCP แล้วกันนะ โอเคแบบนี้ก็ดีมากเลยนะทุกคนแค่ส่องไฟฉายโดยที่ผมหันหน้ามันก็จะหันไปด้านหลังอะเห็นปะ ขยับได้หมดเลย <laughs> โอเคทุกคนแบบนี้เป็นแนว parkour แล้วก็มี SCP ด้วย เปิดมาก็มีชุดแบบให้ฟรี เออ มาไป เงียบ เอ้ย แฮกไง แล้วก็แล้วก็ teleport teleport เฮดเฮดปิดไมค์ ปิดไมค์เองก็ได้อะโอเคทุกคนเราไปต่อเลย
เฮ้ยโดนเบียด
อุ้ย
เอา พีก งาย
นะ
เอ้ยรอดเอ้ย รอดแล้วอะไรเนี่ยเอฟเลเวลอะไรวะเนี่ย
ทางไหน
รีบมากันเร็วให้พ่อเบคอน
ทางไหนวะ
อะไรวะน่ะวัน อะไรวะ อุ้ย
อุ้ยถังน้ำมัน
เอาพี่นีออน
เฮ้ย SCP เอ้า ผลัก SCP ตก
SCP ตกครับ เอาสวัสดี SCP เป็ด มันมาอีกแล้ว
SCP ศูนย์ศูนย์สองเป็นห้อง
ไปผิด
<laughs> มาต่อเลยทุกคน ไอโบมาชะเออ โอเค โครงกระดูก ว้าวสวยจังเลย โอเคปลอดภัยปลอดภัย เอา
อุ้ย ศูนย์เก้าหก
หนีหนี
ตื้อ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 
ไม่
SCP เก้าเก้าเก้า
มันตามผมมาวะ
ทำไมถึงมันไม่ตามเราเลยอ่ะ
เหมือนกัน
ไม่
เฮ้ยหนึ่งเจ็ดสาม
อะ
โฟโดนทิ้ง
ห้ามห้ามกระพริบตาใส่มัน
มาอีกแล้ว
เออจะตายเออ
ห้ามกระพริบตาใส่มัน
ที่มันจะเป็นอะไรวะ
ห้ามกระพริบห้ามหันหลังใส่มันอะ เฮ้ย
ยังไม่ลง
แม่ทุกคนแบบใช้สูตรเทพปากหัวโอ SCP นี่มาอีกอะ โคตรยุ่งเลย เอ้ย
อู้ อู้
อุ้ย
เอรอด
ให้มาดีเดอะฟามิงโก้
ฟามิงโก้
โอ้
โดฟามิงโก้
โอ้โอ้
โอ้ยเจ็บ
โอ้ดาว
ทำไมฟามิงโก้กลับเจ็บเออ
อัพดาว ฮะแค่นี้แกก็มาไม่ได้แล้วเพอเบคอน อ๋อคนกระจอกเลยแค่นี้ก็มาไม่ได้ โอเคมันโดนรี ฮ่าฮ่า โคตรเบคอนเลย
อุ้ย
พลิกได้มาแล้ว
อุ้ย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
อ้ายอุ้ยรอดแล้ว ต้นไม้ผีสิง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นน่าจะเป็นเชื้อซอมบี้มั้ง
พี่เนี่ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ ไฟฟ้า
ไปไป
เอ
ด้านด้านไหนมีอะไร
Turn up เฮ้ยเปิด อ๋อเสียงเพลง
อ๋อ ก็ไม่ได้กลัวนะกระโดดเฉยๆก็ได้ อุ้ย เอ้ยทำไมห้องมันเป็นอะไร
เค้ก
แกดูห้องดิ
เออ
เย้
อุ้ย
ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เขามาไกลแล้วพี่โป้อุ้ย
ไอตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยหมากระดาษเปล่า อะไรวะ
อันนี้ระดับฮีเตอร์
เชลูโอ้ย
เฮ้ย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 
ทิ้งพี่โป้ครับจังหวะนี้อะไรวะเนี่ย SCP อะไรอะ
จังหวะนี
รอบ้นี้เรามาอยู่
ผมโดน
SCP Object Craft
โดนฟัง
พี่มาดูเร็ว
อันนี้น่าจะเป็นเสาเสาไฟ เนี่ย
ว้าวพี่มาดูดิ
อืม
มันคืออะไรวะ
มีเงา เสาไฟมั้ง โคตรน่ากลัวเลย รอให้พี่นีออนมาก่อนไหม
แล้วทางออกมาอยู่ฝั่งนู้นนะเปล่า
เออทางออกฝั่ง เราดูเราดู อันนี้ก่อน
น่ากลัวจังเลย อ้าตัวใครตัวมัน อะไรอะ SCP พี่นอนทำไมกลายเป็นต้นไม้อะ
หนึ่งศูนย์หกเป็นไอ้นี่ไง
โชคดีนะทุกคนเรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่อง SCP
เราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น
กว่าจะมีที่เซฟสปาอุ้ย
เปิดเว็บ อันนี้ SCP ยูคิด
ตกใจต้นไม้พี่นอนตลอดเลย
อ้าวเหรอต้นไม้พี่นีออนเหรอ
พี่มันคือพี่นอน อ้าว โอ้ shit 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 รอด
โอ้ยตก ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห
โอ้โหพีค
ฮะ
ด้านหน้า
ตัวอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ ว่าพนักงานอีกี
สามพันแปดสามพันแปด
แบบมันแปด พนักงานอีกี Hell what ประตูเปิดโคตรช้า ฮ่าฮ่าเข้ามาไม่ได้แล้ว ฮ่าฮ่า ไอเบคอนไอพีคตายปะน่ะพีค <laughs> รอดได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันตามออกมาพีคโอ้
ศูนย์สามห้าเลยนะ
อ๋อทุกคน SCP อะไรวะน่ะ
ก็ไปแล้วแหละ
เอือ
ศูนย์สามห้า
กูนึกว่า SCP Joker
หน้ากาก
หน้ากากโคตรเท่เลยแฮกเกอร์มานะแฮกเกอร์บอก เดี๋ยวนะพีคมันมี SCP Gorilla ด้วย
ไป เต้ ไหน
เต้ลองใส่หน้ากากดิ
ไหนอะ
หน้ากากศูนย์สามห้าใส่แล้วจะกลายเป็นบ้า
ไม่เห็นมีหน้ากากเลย
ห้องไง
พีค
อืม จะเข้าไปไม่ได้นะ
มึงเข้าไปดิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปดีกว่า
โอ้ยเอ้ย
พีค
อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
เดียชิงชิงพวกจริงเพื่อนอุ้ยมันมาเยอะ อ้า อ้า
ไปเลย
ดีชิงชิงใส่หน้ากากเรียบร้อย
เอ้ยทำไมถึงเราใส่ไม่ได้
เบคอนไง
เนี่ย เสียงอะไร
โอ้ยรู้ว่ารู้ว่าพีค
ร้อง ต่อด้วย
มันมาอีกแล้วโอ้ โคตรยาก
อะไรเหรอเต้
มันมาเรื่อยๆเลยอะ
เออ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็รอดมาแล้วนะเอ้ย อุ้ย
ชึบ
เอเลี่ยนป่ะนี่
เรียนหนังสือด้วยนะ
ฮะ
ถือมันเป็น SCP แว่นสามมิติ
ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ถ้าสมมติถือมันจะมองเห็นปีศาจ
เหรอ
ปีศาจก็จะไล่ฆ่ามึง
อะไรวะเนี่ยนี่มัน SCP หรืออะไรนี่มันซัมบี้ชัด
SCP ไอ้นี่ไงที่มันเป็นซอมบี้อ่ะน่าจะศูนย์ศูนย์แปด
ๆเอาพีค เข้ามา
เข้าไปมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ย เอวิก ลาก่อนพีคลาก่อนและลาขาด โอ้โอ้ชิตชิตชิต
สวัสดีครับ นี่รอดมาได้ไงวะเนี่ย
พีคพีคดูหน้าเขาดิ
เค safe หนึ่งสี่เก้าเก้าอันนี้ระดับ safe ก็คือปลอดภัย
โอ้กลับก่อน <laughs> save พอใช่ไหมกลับก่อนแป๊บเอ้ย ว่าตามมาทุกคน
โอ้โห ตัวอะไรกันครับเนี่ย หนี
แบบไม่อยากจะคุยแบบเจอทางออกแล้วครับ no โดนเกี่ยวโอ้ ตาย กูตาย
เออรอดแล้ว อ้าวตายเอาตาย
เบคอนชิงชิง มันจระเข้
เออมาที่เดิมมาเกิดที่เดิม
อ่ะ
อ้าว อุ้ย ไปกัน
ก็ไม่ได้กลัววันนี้ทุกคนแบบโคตรสบายทุกคน แบบนี้เฟิร์วีตั้งสามสิบ Robux เลยนะ เงี้ยว SCP หนึ่งห้าหกสอง เราเล่น part เดียวให้จบไปเลยเออโอเคโคตรปลอดภัยเลย
safe โอเคปลอดภัย
พีค
ขึ้นก่อน
บังคับไปก่อน
ให้โดดไปข้างล่างหรือเปล่า อุ้ย
พีคตัวเขาติดอะ
มีซอมบี้ด้วย ข้างล่างมีซอมบี้
พีคตัวเขาติดวิ
คือว่าบนเร็วๆ โอ้ยตกโลก ตกโลก ตกโลกอะเต้
หืม
ห้ามสไลเดอร์มั้ง เออนี่ไงห้ามสไลเดอร์
พีกพีก เขารอดแล้วพีกรอดแล้วออมออม
ฮะ เฮ้ยมือ
ไอ้พีก เดินเดินเดินมันตามมา อะไรวะเนี่ย
save ไปนะ คืออะไรอ่ะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
เฮ้ยอ๋อนี่ไง
โอเคทุกคนเรามาห้องต่อไปได้แล้ว
รอผมด้วยผมกำลังโดนบุกรุก
ไม่รอครับโอ้
เออนี่ไง
โอ้เขาอยู่ห้องปีศาจโอ้
มันมีมือมันมีมือตามมา
ใช่เอ้ยมือตามผมมา โอ้ปีปีปีเบื่อมีสาดน้ำเลือด
สระน้ำเลือด จะตายจะตายอยู่แล้วไอ้มือบ้า
เขารอดแล้วพีคโอ้เขาเขารอดเขารอดโอ้เลือดไม่ลดเลย
เออเราตาย
SCP อะไรอ่ะ Object Card Save ไอที่มันบอกว่า save ส่วนมากจะอันตรายตลอด เห็นด้วยไหมพีค
ทำไมทำไมมันเดินเร็วจัง มันมีมืออีกแล้ว
แคนดี้
มือมาตามเรามาตลอด
อย่ามาหาเขานะ
โอเคมันไม่ตามมาแล้ว
What อะไรคือ
อ้าวจบแล้วเอาจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย เสียงอะไรวะ
อ้าวแล้วปีโป้หายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
สุดท้ายรอดมาสองคน ตอนแรกมีสี่คนสุดท้ายรอดมาสอง
โอเคทุกคน สรุปว่าตอนแรกไปกันสี่คนสรุปว่ารอดมาสองก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใครมาทุกคนบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า บุย